สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้า โดยวันนี้เนี่ยหญิงจะพามาเจอกับรถผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะคะ ก็คือเป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Hybrid นะคะ สองจุดห้า เอช วี Premium นั่นเองนะคะ โดยคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าตอนป้ายแดงเนี่ยราคามูลค่าโดยประมาณหนึ่งล้านแปดแสนกว่าๆนะคะ แต่ว่าวันนี้พอมาเป็นคันนี้นะคะ มูลค่าหายไปกว่าครึ่งล้านบาท แต่รถยนต์คันนี้ยังคงสภาพเป็นแบบว่าน้องๆป้ายแดงนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยใช้ไปเพียงแค่ประมาณ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีประวัติเช็คศูนย์เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะ ที่สำคัญใครซื้อสดเนี่ยมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนั่นเองนะคะ และยังได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมการเช็คระบบรถ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่น กิโลจากศูนย์โตโยต้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหน คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตร มาพร้อมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ โดยทั้งสองอย่างรวมกันแล้วเนี่ยจะให้พลังในการขับขี่ได้ถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านั่นเองนะคะ โดยคันนี้เนี่ยจะมีถังน้ำมันขนาด ห้าสิบ ลิตร และรองรับน้ำมันได้สูงสุดถึง อี ยี่สิบ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะมาพร้อมด้วยโครเมียมแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยระบบไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนนะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ด้วยตั้งหากนะคะ ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด และที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนยางมาแล้ว เป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้าคู่หน้า และเบาะตอนหน้านะคะ จะมีระบบในเรื่องของการเป่าลม ก็คือจะเป็นเบาะเย็นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับดันหลังไฟฟ้าด้วย เบาะคู่หน้านะคะ ตัวหนังเองเนี่ยอยู่ในสภาพดีไม่มีริ้วรอยการขาดใดๆนะคะ นี่เลยค่ะ ระบบต่างๆมาพร้อมด้วย ระบบคันนี้เนี่ยต้องเรียกว่ามาครบหมดแล้วนะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาครบหมดทุกอย่างเลย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกัน คันนี้เนี่ยเป็นรถใช้น้อยมากใช้ไปเพียงแค่ สามหมื่นสามพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวเลย ที่สำคัญคันนี้ทางร้านแถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ระยะครั้งถัดไปที่เข้าเนี่ยก็คือ สี่หมื่น กว่าๆนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้มาพร้อมด้วยหน้าจอขนาด แปด นิ้ว และระบบ Navigator มาครบให้หมดแล้วนะคะ ระบบเสียงเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นระบบเสียงรอบทิศทางเลยนะคะ เครื่องเสียงของ เจ บี แอล เนี่ยวางถึง เก้า ตำแหน่งเลยนั่นเอง และที่สำคัญคันนี้เนี่ยมาพร้อมระบบความปลอดภัยก่อนเกิดเหตุ ของ Toyota Safety Sense ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้รถคันนี้ปลอดภัยหายห่วงนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการขับขี่ใดๆเลย อ่าอันนี้เป็นระบบการขับเคลื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Eco Mode นะคะ แล้วก็มี Sport นะคะ แล้วก็มี Normal ด้วยนะคะ อันนี้ให้เลือกการปรับการใช้งานได้อย่างสนุกสนานเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้มีที่ชาร์จแบตในส่วนของตัวมือถือมาให้ด้วยนะคะ อันนี้สามารถวางได้เลยนะคะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกัน เบาะตอนหลังเนี่ยเป็นระบบปรับเอนด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยหน้าจอสัมผัส นี่เลยค่ะ ที่สามารถใช้งานควบคุม ได้จากตอนหลังเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นแอร์แยกส่วนกัน ถึง สาม จุดเลยนะคะ ตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังนะคะ ตอนหน้าซ้ายขวาตอนหลังด้วย คันนี้มาพร้อมด้วยซันรูฟครบหมดแล้วนะคะ ซันรูฟครบมาให้หมดแล้วนะ ใครสนใจรถสไตล์บริหารเนี่ยต้องเรียกว่าคันนี้คุ้มมากจริงๆค่ะ ตอนหลังมาพร้อมด้วยคิ้วฝาท้ายแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟเบรกแบบ Full แอล อี ดี กันไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกัน ห้องเก็บสัมภาระตอนหลังเนี่ยกว้างขึ้นเยอะมากนะคะ เพราะว่าคันนี้เองเนี่ยเขาได้ย้ายแบตเตอรี่นะคะ ไปติดตั้งที่เบาะนั่งด้านหลังแล้วทำให้ตอนหลังเนี่ยสามารถบรรจุของได้เยอะมากนะคะ กว้างใหญ่มากเลย คราวนี้เนี่ยเราก็ไปฟังในส่วนของราคาพิเศษกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้า ตอนนี้เนี่ยหญิงพาไปชมรถในสไตล์ผู้บริหารที่เป็นสภาพป้ายแดงในราคามือสองแบบนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าหากคุณลูกค้าสนใจคันนี้นะ ราคาส่วนลดที่หายไปจากตอนป้ายแดงเนี่ยหายไปกว่าครึ่งล้านบาทนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสภาพรถเนี่ยใช้ไปเพียงแค่ สามหมื่น กิโล ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์โตโยต้า หนึ่งหมื่น กิโลด้วยนะคะ แล้วรถเนี่ยก็สภาพกริบๆแบบที่หญิงพาไปชมเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าท่านไหนสนใจแล้วเราไปฟังในส่วนของราคากันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้าน สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็วันนี้คุณลูกค้า ที่ตัดสินใจจองวันนี้รับส่วนลดไปเลย ห้าหมื่น บาทนะคะ วันนี้ราคาโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิม หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆเท่านั้น อันนี้ก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเพิ่มเงินดาวน์ ก็จะทำให้เรทผ่อนต่อเดือนของเราเนี่ยยิ่งลดลงนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิม ส่วนท่านไหนต้องการซื้อสดนะคะ ทางร้านไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนอยู่ใกล้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรา ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปักษ์ใต้ แล้วก็ห้างพาซิโอ ห่างจาก สอง จุดเนี้ยโดยประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้ามาไม่ถูกยังไงเนี่ย สามารถ search Google Map ได้เลยนะคะ เป็นชื่อร้านของเราเลย สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเอง ทาง Google Map เนี่ยก็จะพามาถึงที่ร้านของเราเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ท่านไหนที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะ ยังไงวันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย